ถอดบทเรียนราคาแพง เบนซ์เรซซิ่ง ได้ลูกดึงสติจากนี้ไม่ประมาทชีวิต ถึงคิวนักแข่งรถคนดังไอดอลยอดนักบิดบิ๊กไบค์ของไทยเบนซ์เรซซิ่ง อัครกิจวรโรจน์เจริญเดช ล่าสุดพิธีกรแมทธิวดีนแห่งรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซีคนดัง One Day with Matthew ทางช่อง เอ็ม โอ เอ็น โอ ยี่สิบเก้า ชวนคุยตีซีเปิดใจถึงเรื่องราวหักมุมจุดเปลี่ยนในชีวิต ก่อนพากันไปซิ่งสุดมันณสถาบันฝึกอบรมขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ยามาฮ่าไรดิ้งอะคาเดมี่ จังหวัดสมุทรปราการโดยหนุ่มเบนซ์เปิดใจเรื่องความเร็วที่เพิ่งเข้าใจคำว่าอันตรายเมื่อได้เป็นพ่อคน เริ่มแข่งรายการแรกตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีครับ เกือบจะ ยี่สิบ ปีมาแล้ว รู้ตัวว่าชอบมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่อนุบาลเลยครับ เราเห็นทุกวันตั้งแต่เด็กก็ชอบตั้งแต่ตอนนั้น พอมีโอกาสลงแข่งก็ตอนอายุ สิบแปด ปี แต่ความจริงแล้วที่บ้านเขาห้ามมาตลอดเลยไม่เคยให้ขี่เลยครับ พอมาวันนี้เราโตมาได้เป็นพ่อคนก็เพิ่งจะเข้าใจความรู้สึกว่ามันอันตรายมาก บทเรียนที่ผ่านมาสาม ปีไม่ได้เจอหน้าลูกเลยเสียใจมากครับ เราควรจะใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาท ตอนนั้นต้องยอมรับว่าเราวัยรุ่นอยู่ เราใช้ชีวิตแบบสุดโต่ง เพื่อนที่ไหนใครเข้าหาเราก็ไม่ได้แยกคัดกรองอย่างดี เป็นบทเรียนให้กับตัวเองว่าควรใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบ รู้จักคบหาคนการสูญเสียอิสรภาพเวลา เงินทองทุกอย่างไม่มีอะไรดีเลยครับ การมีคดีมันทำให้เราเข้าใจถึงความทุกข์ พอเราเข้าไปอยู่ในจุดที่มันแย่ที่สุดมาแล้ว เราก็ได้เห็นว่าชีวิตเรามันมีคุณค่าแค่ไหน จากที่เมื่อก่อนเราไปซิ่งขี่รถเร็วโดยที่ไม่กลัวตาย แต่ทุกวันนี้แค่ขี่ไปกินข้าวเรายังระวังเลย แล้วต่อให้เราระวังดีแค่ไหนเราก็ไม่รู้ว่ารอบข้างเขาขี่ประมาทหรือเปล่า พยายามมีสติอยู่ตลอดครับ อันนี้สำคัญมาก ทุกวันนี้ยังตื่นเต้นกับโมเมนต์วันพ่อที่เรซซิ่งเขาเอาพวงมาลัยมาไหว้เราอยู่เลยครับ มี feel ที่คิดถึงรถเหมือนกันครับ อยากจะบิดมากเสี้ยนคันเร่งมาก แต่ห่างหายไปนานก็คงต้องรื้อฟื้นกันก่อน อาจจะต้องปรับเรื่องของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ที่เราไม่ใช้นานการไปขี่การเลี้ยวอะไรต่างๆใช้แรงเยอะมาก ถ้าเรากลับไปอาจจะยังฟืดๆอยู่บ้าง พอได้จับรถบ่อยๆคิดว่าน่าจะเข้ามือเหมือนเดิมในเร็วๆนี้ครับ